ตอนนี้คุณทักษิณยังไม่ได้ออกกฎหมายนิรโทษกรรมเขาก็ได้อานิสงส์แล้วคุณก็เห็นอยู่แล้วเขานอนสวรรค์ชั้นสิบสี่ยังไม่ได้ลงจากสวรรค์เลย
อืม
เราไม่พูดถึงเรื่องที่พระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทาน อภัยโทษโดยการลด ลดโทษจากแปดปีเหลือหนึ่งปีเนี่ยนะเราไม่พูดถึงประเด็นนี้เราพูดถึงไอ้เนื้อหาเนื้อเรื่องหรือว่าไอ้หนึ่งปีที่เหลืออยู่เนี่ย
ครับ
เขาจะทำตัวยังไงให้เป็นนักโทษให้ได้อะ <laughs> อันนี้ต้องไปถามรัฐบาลน่ะ
อืม ครับ
ส่วนส่วนที่บอกว่า คุณทักษิณจะได้อานิสงส์เรื่องตรงนี้โอ้ยฉันว่า เขาเกินเลยอานิสงส์แล้วเพราะทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ออกกฎหมายเขาก็ได้อานิสงส์มหาศาลแล้ว เขาได้อานิสงส์มากกว่าประชาคือนักโทษสามแสนกว่ารายที่นอนเบียดกันอยู่ในคุก
ครับ
ไม่ต้องมีห้องแอร์นอนไม่ต้องมีที่นอนนุ่มๆไม่ต้องมีอาหารชั้นหรูกิน แล้วก็ไม่ต้องมีคนรับใช้ซักเสื้อผ้าให้
ครับ
โอ้สารพัดแถมไม่ต้องมีโทรศัพท์ใช้
อือหือ
แต่ว่าคุณทักษิณได้หมด
ครับ
อืม